Content Creator อย่างเช่นยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะประสบปัญหาบ่อยๆ พูดแป๊บหนึ่งเหนื่อยง่าย พูดแป๊บหนึ่งเจ็บคอ หรือว่าเขาจะรู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่ดีเหมือนที่คิด จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่ว่าเราไม่รู้จักวิธีการควบคุมมันอย่างถูกต้องก็ได้ ในคอร์สนี้ก็จะรู้ตั้งแต่พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องสรีระร่างกายว่าเสียงเนี่ยมันเป็นมายังไง ควบคุมมันได้ยังไง เราจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง คอร์ส voice over เนี่ยมันก็จะต่างกับคอร์ส content creator เพราะว่า voice over เนี่ยมาแค่เสียง คอร์สเนี้ยเราจะได้เรียนรู้ว่า voice over กับเสียงพูดปกติเนี่ยมันต่างกันยังไง เราทำยังไงให้เสียงเรามันชัดเจนขึ้น มันเคลียร์ขึ้น จังหวะ น้ำหนัก วิธีการที่จะใช้เสียงสร้างภาพ ใช้เสียงสร้างอารมณ์ให้กับคนฟัง ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจเทคนิควิธีเอาไปปรับใช้ได้เนี่ย voice over ของเรา คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจมากขึ้น มันก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่ค่อนข้าง Exclusive เราจะมีเวลาลงไปดูปัญหาของแต่ละคน ไม่อยากจะพูดว่าเหมาะแค่ Content Creator เลย เอาเป็นว่าทุกคนที่ใช้เสียงทำมาหากินแล้วกัน